นี่ อุ๊ย เป็นเป็ดเหรอ อุ๊ย น่ารักอะน้องโนโอเคออกตุ๊กตาชุดผ้าแล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมเราเรียกน้องว่าโนโอเคเพราะนั่นคือที่มาของน้อง NOOK ค่ะ ข้างนอกเนี่ยน้องอาจจะดูสดใสแต่ข้างในน้องเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ คอนี้น้องก็เลยขอแต่งตัวเป็น Sigma Boy ยอมใจก็แล้วกัน อุ๊ย ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ อุ๊ย หัวน้องเนี่ยเนียนน่าตีมากอะทุกคน ทำดีมากทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนี่ยเป็นผ้าหมดเลยค่ะ ชื่อว่า Spring Snapshot ค่ะ สงสัยต้องพาน้องไปถ่ายรูปสักหน่อยแล้ว อยากได้อันนี้เนี่ยเจ้ากบ นี่ อุ๊ย เป็นเป็ดเหรอ อุ๊ย น่ารักอะหมวกเนี่ยสามารถใส่ได้จริงด้วยค่ะ ขยับแขนขาได้แบบนี้เลย พาน้องไปเที่ยวได้ด้วย ชื่อว่า Cuddly Duckling เจ้าเป็ดน่ากอด แล้วน่ากอดจริงอะ นี่ ตัวนี้ชุดเท่มาก The Real Sigma Boy Work ชื่อว่า Americano Tonic คนเท่ชีวิตก็ต้องติดขมค่ะ มาแล้วอุ้ยราชากบ แต่ที่ปั่นที่สุดเนี่ยก็คือตีนกบอะชื่อว่า Travel Froggy ค่ะ น้องจะกระโดดไปไหนเนี่ย ตัวที่ใส่ชุดแบบนี้เนี่ยจะมีพวงกุญแจสำหรับห้อยค่ะ เหลือ 2 กล่องสุดท้ายที่ยังไม่ออกก็คือน้องเสื้อส้มแล้วก็ชุดยีนแล้วก็ Secret คิดว่าวันนี้จะได้ปะ นี่น้องส้มมาก่อน ตัวนี้ชื่อว่า Orange Soda ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นแก๊งแครอทปะดูดิ กล่องสุดท้าย Secret เนี่ยผมดำด้วยนะ อยากได้ NOOK ผมดำอะจบหัวเหลืองมาแต่ไกล ชื่อว่าน้อง Denim Diary ใส่ชุดยีนแล้วก็มาพร้อมกับรองเท้าหนัง ไหนๆน้องก็ห้อยได้แล้วขอห้อยโชว์สักหนึ่งค่ะ ห้อยเลยตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนดูสิน่ารักมาก ไม่ต้องเศร้าแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปเที่ยว